ครับเพาะยากยากครับช่วงนี้ครับพี่น้อง อาทิตย์สองอาทิตย์ ก็เริ่มตัดหางครับ ก่อนรับชมคลิปวิดีโอฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอต่อไปครับ สวัสดีครับมาลูกกบ Channel ครับ มื้อนี้ก็สิมาอัปเดต เรื่องฮวกกบนะครับ ลูกกบจังซี่ครับพี่น้อง มันช่วงนี้มันอากาศมันเปลี่ยนแปลงเนาะครับ ฝนตกพายุเข้าจังซี่แดดก็บ่ค่อยออก เพาะกบก็เพาะยากยากครับพี่น้อง กะบางมื้อก็แดดแห้งแดดจัดนะครับ มันก็เฮ็ดให้ฮวกมันนอกน้ำตายน้ำได้ ก็แคนเซิลไปหลายคนแล้วครับลูกค้าเพิ่นก็ท่าแล้วท่าอีกอยู่ครับพี่น้อง ก็ห่างไปเกือบ สามสี่ อาทิตย์ครับจังสิได้มาเพาะเริ่มมาเพาะ กะมาเบิ่งฮวกนะครับ เหลืออีกบ่ออีกบ่อหนึ่ง นะครับ เป็นบ่อปูน ได้ประมาณสามอาทิตย์เกือบสี่อาทิตย์แล้วครับพี่น้อง เป็นบ่อปูน นะครับบ่อปูนสามคูณสี่ อาทิตย์ว่างหันกับพ่อได้แน่อยู่ครับ มันเริ่มเพาะยากครับพี่น้องปลายฤดูฝนแล้วเริ่มเพาะยาก เดี๋ยวผมสิจับฮวกขึ้นมาให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ครับเพาะยากยากครับช่วงนี้ครับพี่น้อง นี่ครับเริ่มตัวใหญ่แล้วครับ อีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ ก็เริ่มตัดหางครับ อันนี้ก็บ่ได้มั่นใจได้ว่ามันสิรอดบ่รอดมันสินอกน้ำมื้อใดบุนี่ครับพี่น้อง เป็นขาหลังแล้วครับ เป็นขาหลังแล้ว ตัวมีแต่ตัวอ้วนครับ นะครับบ่อนี่แข็งแรงอยู่ครับ ส่วนมาก น้ำบ่อปูนนี่สิดีอยู่ครับ มันสามารถควบคุมน้ำได้ แล้วก็เวลาเฮาล้างทำความสะอาดมันก็ง่ายนะครับ ระบายน้ำออกได้ง่าย เดี๋ยวเอาลงก่อนมันสิตาย กับบ่อนี่หลายโตอยู่ครับพี่น้อง หลายเติบอยู่ เดี๋ยวต้องมารอลุ้นว่ามันสิ มันสิตัดหางมันสิออกขาหน้าบ่เพราะว่าส่วนหลายที่ผมเลี้ยงมาช่วง หลังๆมานี่กบมันสิบ่มีขาหน้านะครับ มันก็เฮ็ดให้มันบ่สมบูรณ์แล้วก็มันก็สิตาย ครับมารอลุ้น อันนี้ก็ให้อาหารเช้าแลงนะครับ เป็นอาหารฮวกเลย โดยเฉพาะ เดี๋ยวสอนอีกรอบหนึ่งเบิ่งนะพี่น้อง หลายเลยครับพี่น้อง มันตัวบ่ซ้ำกันครับ เดี๋ยวตัวใหญ่ตัวน้อยครับ เวลามันเพาะมันบ่คือกันเนาะเวลามันฟักโต ห่างกันเป็นนาทีมันก็โตบ่ส่ำกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันกินอาหารบางตัวน้อยมันบ่ค่อยกินอาหาร มันถืกแต่หมู่กิน ลองกัน นี่นี่ครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งตัวนี้ ตัวอย่างใหญ่เลยครับตัวนี้ ครับเริ่มออกขาหน้าแล้วครับ เอ๊ะสีคือกันนะ ตัวนี้ออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ เวลาไงมันก็สิเป็นออกเป็นตัวสีเหลืองๆครับพี่น้อง มันเป็นกบลูกผสมครับ ก็คือจั่งผมบอกล่ะครับ กบบูฟอกกับกบนาผสมพันธุ์กัน ก็สรุปก็ประมาณอีก สองสาม อาทิตย์นะครับ แต่ก็สิทยอยให้ลูกค้าผู้เพิ่นสั่งก่อนนะครับเพิ่นก็ท่าแล้วท่าอีกอยู่ ก็ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามรับชมนะครับพ้อกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ